ไปอีกแล้วเพิ่นว่าเว้าบ่ซัดสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ไปอีกแล้วพอบุญไปป้าอีกแล้วบ่เอาลูกมันสิเฮียงในทานมันสิเฮียงนะ มาไปแล้วพอด ฮะ เออไปป้าอีกแล้ว เอาแล้วบ่พอเอ้ยสายสิบวงสิบแปดนะ ใส่เกิบก่อนลูกใส่เกิบใส่เกิบใส่เกิบนี่เกิบนี่ บ้านนา มาใส่เกิบก่อนลูกใส่เกิบก่อน มาใส่เกิบก่อน นี่ใส่เกิบก่อนไหม มาไว้ ใส่เกิบก่อน เอานี้ไว้ ใส่เกิบก่อนแม่เบ้านะ ใส่ไหมพอไปป้าไร ใส่เป็นมั้ลูก ใส่เป็นอยู่ป่ะ ใส่ได้ไหม
ตาพอไปเลยลูก มาใส่กันยัง ใส่กัน
ห่อนนี่ดีดอน
ฮอดไหมมาอุ้มกันไหม อุ้มไหม อืมจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
มืดเลย
อื
มันคือเป็นมันมืดเนาะอากาศร้อน
ม หืม มินเต่าดิ มินเต่า
อาบน้ำเมื่อกี้นี้อยากว่า
ป้าป้ามันสวยปะ
เอาละบ่อนสายสิบงสิบแปดจัง
เอาละ
เจ็บเด้ จิกแม่
โอ้ โอ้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 เดี๋ยวพอไปก่อนเด้อ บางทีจะขี่หามือพอมาเด้อ อืม อืม เอาหอมแก้มก่อนหอมแก้มเอา
หอมแก้มกัน
อืมเกิบ หอมแก้มก่อนจ้ะ
หอมแก้มกันทำอย่างนั้นนะอย่าไปนะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะทางนี้ทางนี้มัน
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ ไปติดตามมา
นี่หอมแก้มนะนี่
แม่เด้แม่เด้
นี่เนี่ยนี่หอมแก้มนะแก้มแม่รู้หอมแก้มแม่
หอมแก้มแม่กัน หอมแก้มพ่อหอมแก้มพ่อ ตามมา โอเค
เออ
ทั้งว่าจะ
วิธีหอมเป็นตำเนาะ
เปิดประจุบเด้
อืม
อากาศร้อนน้องเนาะพอบุญจะไปเหนื่อยอีกแล
อืมฮอด ไป้แล้วพี่น้องสบายดีเด้อ
ว เอาแล้วบ่แก๊สเจ้าต้มมา
บ่ เอา
ฉันแม่หมดไปเลย จุบกัน
อ่าอ่าไปแล้วแม่ก็ลงไปเดี๋ยวพอช่วยไป
เอาดิไว้
อ่ะ
อ่า
โอเค ไปนะแม่เด้อพอไปเลยเด้อบายบายเด้อ
อืม
พอมาเด้อบาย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  เดี๋ยวนะลูก อ่าต้องหอดเลยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะแม่เนาะ เป็ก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  อายุนะ เออนั่งเด้อนั่งบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแล้วนะแม่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายนะแม่ บ๊ายบายเป็กเป็กให้ลูกเนี่ย เตี้ยหน้าบูดแท้ เตี้ยหน้าบูดแท้
พูดได้ลูกละ
บูดอยากไป อ่าเห็ดบูดคุ้มอยู่นี่ โอ้ โอ้ยเจ้าอยากไปน้ำป่าบ่ลูกบ่ ไปน้ำบ่ลูกบ่ โอ้ยหน้าบูดก็ยู่อยู่นี่ หึ อ่ะใส่เกิบไปอยากไปน้ำคุ้มมาใส่เกิบก่อน ใส่มันถือเบื้องนะ ใส่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ เบิ้งมันพิษมันพิษขางนี่ขางนี้ใส่ขางนี้ ขางนี้ใส่ขางนี้ เอาใส่ โอเค ตากผ้าใส่คุ้มบ่ลูกบ่ ห่อนนะดีรอ อืมนั่งงอลูก เฮ้อ เบิ่งหมดครบแล้วลูกเด้อในตีนนะเด้อ เบิ่งหมดเด้อปัดนะแม่ก้นนะลูกนะปัดน้องแน่ ปัดในก้นนะ ซิกซี่แท้ จะไปตากแลดแหละหมดกะ หมดไปแล้วลูก ย่ามาพี่เสาวตากนะ ย่ามาพี่
เออข้าก็ไปป้า พ่อบุญก็ไปป้า ไปป้าวาสนา ป้ามาแล้ว ฮะ เออมันหันแล้ว เขามานั่งมันห้อนแดดไว้
ลมเย็นเลยว่ะเอ้ย เย็นจ้วยๆมา
อ้าสาวจากเสือนะ
เอามาพี่ลูกไปแขนเอาไหมนะสาวต่างไว้ อยู่ห้องลูกไป บ่ช่วยคุ้มก็อย่าไป ไป อย่าเฮ็ดมันปุยนะ ปุยเอาไปเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มันนอนมันนอนเกือกขี้ดินเนี่ยมันห้อน
ปะปะ มึงอยู่หมากเฮาน่ะเป็นอยู่บ่หมากเฮาน่ะ ใกล้สิได้หนึ่งนะบ่หมากเฮานี่ มึงก็เด้อ ใหญ่เติบแล้วบ่หมากนี่ เออหากระซ้ำนี่เฮ้ยน่ะ มันนี่กินเองเด้อบาดนี้เด้อบาดนี้ กำลังน้อยหลายแฮม โอ้หมากใหญ่เติบแล้วนี่ ไปนอนมาลูกบ่ ไปไปนอนอยู่ห้องครับปะ ปะ
มาไปห้อนเลย
วะ ปะไปนอนปะลูกปะ แม่ไปนอนก็เด้อ
มามี่มามี่มามี่กู
มาตูน ปะ คุณน่ะคุ้มแล้วแหละไปไป ไป อย่าเฮ็ดมันมานะอย่าเข้าไปนะมันนะออกมาบ่ได้นะฮะออกมานะแม่ ออกมาบ่ได้นะฮะ อย่าเฮ็ดมันมันกัดได้ดู ไป
ต้นดินต้นดิน ต้นดินต้นดินต้นดิน
ไปคือตังเฮือนปะ
ต้นดินต้นดินต้นดิน
กินบ่แม่มกินบ่แม่มนี่
ต้นดินต้นดินต้นดิน
ไปแม่ส่งแม่มให้ปะ
ต้นไหน
เออรถแล้วไปแล้ว
ต้นไป
อืม ปลาไปแล้ว ปลาบึ้นบึ้นเลย ปิ๊ก อย่าแข้งแดดให้ลูกมันแหมนะ
ห้าม
แหม ห่อนเด้ ผู้พักออกนะผู้น่ะไก่สะมุนเบิดแหละผู้ เชื่อ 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 เออ เบิ่ง เชื่อ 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 อืมพี่น้องแม่ มะม่วง สัมผัสจับเปิดเนาะป้าม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่เฮ็ดได้ลูกเปื้อนแน่นั่นน่ะ ไปมาแม่สิตาโคตรมะม่วงมา ต้นมะม่วงเด้อ ต้นมะม่วงเด้อ อืม ไปมาพี่ มาพี่ มาพี่ อืม เบิ่ง ไปลูกป้าออกไป ไปออกไป มียังนะลูกจับเอายังอ่ะ ไปเด้อไปเด้อ ชอบมันน่าปุ๋ยนะ อืม โอ้ น้องอะเนาะ ผักอีเลิศ ผักนางเลิศ แกงใส่ละหัวกบ เบิ่งดูเบิ่งดูหนอคาแม่ปงบ่หนอคาเบิ่ง ปุ้ย กำลังปรุงพี่น้องเนาะ หนอน้อยเพิ่น เขาแต่งกิ่งมันแหละมันโป่ง สักมือไปจอยสิชับหนึ่งกินพี่น้องเนาะให้มันใหญ่ก่อน มันใหญ่ก่อน มันขยแยน้ำตอนมันโมได้กินน้ำไปจอยโคตรน้ำมันแล้วบัดนี้
รถเมล์
เฮ้ยเท่ละไปไป
รถเมล์
ไปออกไป ไปออกไป เดี๋ยวแม่ชื่อให้ไหม
อืม
ไปได้ไปได้
อืมอืม
บ่จับลูกบ่จับ ไป น่ะกบมังนอดเฮาขึ้นข้างอัน หาหาไม้มาเฮ็ดข้างมังนอดแล้วนี่ ข้างมังนอดให้ละแล้ว กบมังนอดใหญ่แล้วหาไม้มาเฮ็ดข้าง มังนอดก่อน แม่งขนูนพี่น้องอะเนาะ แม่งขนูนกิน ไก่เขามาชะมุนเบิด ผักข่อยก็จนมุนเบิด ตั้งบ่ได้นั่นดีๆลูกข่อยพุ่นน่ะ ออกเลยลูก ไป ออกข้างนอกไป งวงดอกมะกะลายล่นบ่ล่ะ จะเป็นเป็นคำพันจับใส่กะลีคือกันพี่น้อง มันจังบ่ลกลาย งานจังบ่ฮัก ไป ไปลูกไป ไปออกไป ไป ไปไปนอนนะลุงเนาะไปเปิดแอร์ไป ฮ้อนบ่ เปิดแอร์แล้วลูกเนาะ เออเปิดแอร์ ไป ไปไปไปแม่พาเปิดแอร์ไป พักออกบ้านพัก เอาแม่กดแม่มา เอาไปเอาเอาไป เมืองในกัวทาง ไปไปนอนบอนลูกว่ะนี่ นอนของหกในป้าลุงเลย เอาไปนอนนะแม่ กินน้ำบ่ บ่เอากินเนี่ย กินน้ำก่อน ค่อยๆลูก อาบน้ำ อาบน้ำได้แบบใส่ชุดได้แบบชุดนั่นแบบเปียกอีกเขาชวนเมื่อกี้นี่ ไปไปกินแม่ไหมลูกแป๊บหนึ่งไหม เอา ไปกินบ่แม่นะ มึงนะมันเฮียนะลูกมันเฮียใช่มันนอนมันเฮียใช่มันนอนเปียกไปแล้วนะ มันนอนเขาเปียกอะฮะ มุดขึ้นนะฮะมันเปียกไปไปนอนไปเอาแม่มเจ้าเนี่ยเอา บอบอลูกดิ่นชื่อแม่ลูกลูกสิกินบ่ลูกสิดิ่นน้ำนะ ฮะ บอ เอากินนะจ้ะเอากินดีๆเด้ออย่าเฮ็ดเฮียเด้อ อึ๊บ ขอบใจแม่กัน
ใจ
ขอบใจแม่จอย
เลย
กินเด้อ กินบ่พูดออกมาเด้อ แซ่บบ่แซ่บอยู่บ่
เจ็บบู
แซ่บอยู่เอ้ย
เจ็บบู เจ็บบู
ปากเกี้ยงแท้
เจ็บบู เจ็บบู
หลบมอตดนี่ปากเกี้ยงอะ เกี้ยงแม่งมันหนมตดปากเกี้ยงแม่งมันหนมตด <laughs> กินให้ดิลูกกินให้ดิเพียง
ดอกตูดดีนะ
เออ แซ่บบ่ ทุจ่างามเด้
ใจกวนจู
สบายดีป้าลุงน่ะบ่สบายดีก่อนมาแม่สิถือให้
เอา
มาแม่ถือให้มา เอาเอางายลังห่านห่านงายลังเลยค่ะ มาสบายดีนะกว่านะ ไพ่หน้าบูดอยากไปน้ำพ่อนะ บ่ ล่ะโอ้ยแม่นแล้วแม่จังบ่อยากให้กินนะให้ลิ้นนะ ชำลูกกินให้ดีก็ไข่ร้องเอามาลิ้นถอกชะปนอนหมดกระจื้อเลยลูก พอลืมบ่นะ ของพ่อบุญบ่ พ่อบุญลืมบ่ อ้าวแม่นพ่อตัวออนไซเสียแบตแม่ไปเบิดแจ้งนี่นะวะ มาแม่มานอนนะลูก เอาเอากวดแม่เนี่ยเอาไปนอนกินแม่ไปไปนอนบอนบอนแม่ก็ได้ไปเอาไปนอนบอนแม่จ้อยเด้อเด้อเด้อบอนใกล้กระตุ้นมีนอนนะเอาเอาไป
นี่มา อี
ไปไปนอนนะ
นี่ น้ำมิ้น
เพิ่นกินนมกล่องนะพี่น้องเนาะ นมกล่องนมจืดให้เพิ่นกินนมจืด ครั้งแรกก็บ่ค่อยอยากกินปานใด ไผมาไผมาอามาแล้ว อามาแล้ว อาทองมาแล้ว มา ไปแม่ไปนอนกินตัวนั้นบ่ได้กินนี่ตัวนี้แม่แกะสิกล่องให้เลยนะแม่แกะสิกวนนะ ตึง แซ่บป่ะ แซ่บ
เก็บปลา
หืม
เก็บปลาบุญเก็บ
พ่อไปไสพ่อไปไส
บัวไป
ไปไส พ่อไปไส
ด้วยกัน
ไปเบียกบ่ ฮะ พ่อไปไส มาบอกแม่ดู พ่อไปไส น่าอยากไปน้ำบ่ บ่เฮ็ดลูกดาวบ่เฮ็ด มานอนนะแม่ แบดเบิดบ่ หายังน่ะ อย่าดึงลงมาผ้านั้นแม่พับแล้ว เอาไปช็อตตีนเพิ่นเอาเอาเอา นอนเด้อเด้อ แม่เปิดแอร์ให้เย็นๆเด้อ ฮ้อนแห้งพี่น้องอยู่นอกก็บ่ยอมนอนเดี๋ยวนี้ เพิ่นฮ้อน นอนลงนะนอน นอนเด้อ แม่ก็นอนกล่อมหลายนี่เด้อเบิ่งแม่สิบอกฮ้อนนะเอา นอน เอาผ้าบ่ ได้เลยผ้าบ่ อ่ะ ข้างนอกฮ้อนหัวอยากแตก สำฮ้อนให้ชวนเขาแต่ห้อง อย่าเฮ็ดนั่นน่ะหนูขานะมันบ่งามนะ เบิ่งเนาะลูกหลานเนาะแม่แม่ลูบหัวมา โอเคจ้ะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปก่อนให้วาสนานอนก่อนพี่น้องเอ้ยกล่อมวาสนานอนก่อน ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เขามารับชม วาสนาตาจุ่มชื่นเด้อป้าลุงคนขี้งอนพ่อไปป้าอีกแล้วงอนพ่ออีกแล้ว เฮ็ดหน้าบูดเลยนี่ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี